คือความหาทำของ MadamPam นะคะ เพราะว่าการย้ายบ้านก็ไม่ได้ย้ายนะคะ แค่รีโนเวทบ้าน หาทำให้ชาวบ้านเขาเหนื่อยดีจังเลยทำไมตู้มันหนักจังเลยคะวันนี้บอกแล้วค่ะ ถ้าเสร็จทันให้500แต่นี่ เดี๋ยวให้เซรั่มไฮยาบูสเตอร์ของน้องฉัดให้เขาไปใช้กันด้วย เขาจะได้สวยๆกัน สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่ทำไหม ไม่ทำ
แล้วทำไมไม่เอาตุ๊กตาออกก่อนล่ะจ๊ะ
อีตะวันบอกว่าไม่ต้องเอาออกแล้วค่ะ อยู่กันหลายคน ต้องโทษอีตะวันบ้านเราเองค่ะ
โถเมียผมสร้างความลำบากให้ทีมงานอีกแล้ว และนี่ก็คือสภาพบ้านตอนที่ไม่มีตู้ตุ๊กตาแล้วนะครับ
ในขณะที่ทุกคนเหนื่อย ความสวยเราก็ต้องมี <laughs> ทาไปเลยสิคะก็ให้เขายกไป หน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อยนะคะ
ใช้หมดนี่เลยหรือ
อ๋อเปล่าค่ะ พอดีว่าเอามาวางไว้เฉยๆ เดี๋ยวจะแบ่งให้น้องเขาไปใช้ด้วย เพราะว่าความสวยมันรอไม่ได้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ถึงกันได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ผู้หญิงมีอยู่คนเดียวที่เหลือผู้ชาย
มึงรู้ได้ไงมีอยู่คนเดียวมีอยู่3คนค่ะ
<laughs> ตอนนี้บ้านเป็นสไตล์มินิมอลดูซิว่าจะใช้เวลากี่วันก่อนจะกลายเป็นโกดังเก็บของเก่าขาย
กูจัดบ้านสไตล์ animal ค่ะ ล้วนๆค่ะ ไม่ใช่มินิมอล
ผลจากการซื้อข้าวของเยอะเป็นไงล่ะ
กูไหวอยู่ แต่นี่ดูผู้ชายตัวจริงเขามาช่วยค่ะเขาไม่ให้ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างกูไปหรอกค่ะ เอาตู้นี้ไปหน่อยค่ะ ถ้าเข็นได้ก็เข็นค่ะ
ถ้าเข็นไม่ได้ก็ทิ้งเลยครับ
happy มากค่ะกับทีมช่างทีมนี้ทำเร็วทำสวย
แล้วทำไมไม่ทำเองล่ะจ๊ะ จะได้ประหยัด
แล้วกูจะจ้างเขามาทำไมล่ะคะ นี่คือการกระจายรายได้ค่ะ
สมบัติของผมก็มีแค่เครื่องเกม ตลับเกม ลำโพง
มึงข้ามอะไรไปหรือเปล่า
อะไรอีก
ก็กูคือสมบัติของมึงปะ
อ๋อใช่ แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายอันนี้ แค่นี้ครับ นี่ครับ คือสมบัติของผมทั้งหมดในชั้นหนึ่ง ส่วนที่เหลือที่คุณเห็น ที่ทุกๆท่านเห็น ฝั่งนู้นด้วย ไม่มีอะไร
แล้วจะไหม
ไม่มีอะไรครับ
MadamPam การช่างนะคะ เห็นแล้วมันมือค่ะ
บ้านอยู่ของมันดีๆก็ไปขูดให้เป็นรอยทำไม
ก็มันบวมอะแล้วเนี่ยทาสีหนาขนาดเนี้ยหนาพอๆกับหน้า MadamPam เลยค่ะคุณขา เดี๋ยวช่างเขาก็เหนื่อยอีกกูช่วย
ก็อุตส่าห์แหมจัดดอกไม้ปลอมแล้วก็ไปห้อยกลางคืนดูๆไปดูๆมานึกว่ากระสือ
หลังจากที่คุณวิทย์บอกว่าถ้าทำงานเสร็จเร็ว คุณวิทย์จะให้เงินคนละ500
ซึ่งก็คือเงินเธอ
ซึ่งเงินเป็นเงินของกูค่ะ เพราะ
<laughs> ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ไม่ได้กดตังค์มานะคะ
ไม่หมายถึงไม่มีเลยถังแตก
แล้วก็ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานอย่างมาก แต่เราไม่มีใบ500นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกคนละครึ่ง
<laughs> หยุดหยุด
อ๋อไม่ใช่ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
รับไหมคะ
ไปแบ่ง
อันนี้แบ่งกับใครคะแบ่งกับใคร กับแฟนว้ายอวดผัวแล้วหนึ่ง
อ่า
<laughs> นี่ค่ะคุณน้องคนนี้ก็เก่งนะคะแบ่งกับใครคะ
อ่าขอบคุณครับ อ่า
แน่ใจนะแบ่งกันได้นะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแบ่งกันนะคะ
แล้วก็ นี่นี่นี่
แล้วก็ทีมนี้นะคะช่างสีทั้งสองคนเนี่ยน่ารักมากแล้วก็ทำงานเร็วมากเดี๋ยวเก็บตรงนู้นให้ด้วยนะคะ
ใช่
<laughs> นี่ค่ะแบ่งกันนะคะขอบคุณค่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็เรียกคืนค่ะหลังปิดคลิป <laughs> บ้านก็เกือบจะเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันแบกหามตรงนี้เราก็ใช้ชีวิตเป็นลูกคุณหนูจัดดอกไม้อยู่บ้าน
กลางวันจัดดอกไม้อยู่บ้าน กลางคืนขนไปขายที่ปากคลองตลาด
<laughs> ไม่ได้จองที่ไว้ค่ะขายไม่ได้และแล้วก็เสร็จไปนิดหนึ่งคืบหน้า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 บ้านกว้างขึ้น happy ขึ้น แอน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  นี่คือมุมเล่นเกมของคุณวิทย์เดี๋ยวเราจะไปซื้อทีวีใหม่อีแพมก็จะนั่งดูทีวีตรงนี้ส่วนคุณวิทย์ก็จะเล่นเกมพร้อมลู่วิ่งตรงนี้
ชอบ
จัดไป
นมัสการครับหลวงเจ้
สาธุ